ดาลใจของน้องๆกันบ้างค่ะแบดมินตันนะคะมีผลการแข่งขันแบดมินตันชิงแชมป์เอเชียรายการเอเชียแชมเปี้ยนชิพจะมาบอกน้องๆค่ะ
ครับ
เมื่อวานนี้น้องเมย์รัชนกอินทนนท์มืออันดับหนึ่งของโลกแล้วก็เป็นมือวางอันดับสี่ของรายการที่น้องเมย์ตั้งเป้าจะป้องกันแชมป์ในรายการนี้ให้ได้เพื่อที่จะรักษามือหนึ่งของโลกนะคะเมื่อวานนี้น้องเมย์ลงรอบสองค่ะก็คือรอบสิบหกคนสุดท้ายพบกับมือสิบสี่ของโลกจากญี่ปุ่น
ผลปรากฏว่าเมย์แพ้ไปนะครับหนึ่งต่อสองเกมจริงๆแล้วจากสถิติเนี่ยที่เราเจอซายากะซาโตะคนนี้เรามีสถิติที่ดีกว่านะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้พอเราแพ้ตกรอบไปนะครับก็ต้องมาดูผลงานของมือวางอันดับสองของโลกในขณะนี้ก็คือแคโรไลนามารินนะฮะว่าตอนนี้ที่ไปแข่งแชมป์ชิงแชมป์ยุโรปเนี่ย จะสามารถสร้างผลงานได้ดีขนาดไหนหรือว่าอาจจะถอนตัวถ้าถอนตัวเนี่ยเราก็ยังคงเป็นมือวางอันดับหนึ่งต่อแต่ถ้าหากว่าเขาลงสู้ศึกครั้งนี้แล้วปรากฏว่าสร้างผลงานได้ดีอันดับของโลกอาจจะเปลี่ยน สลับกันจากสองมาเป็นหนึ่งนะฮะ
ค่ะฟังเสียงของน้องเมย์หลังแข่งกันนะคะ
สวัสดีค่ะ แฟนเรื่องเล่าเช้านี้ค่ะ วันนี้เมย์ก็อาจจะทำผลงานในการแข่งขันชิงแชมป์เอเชียได้ไม่ดีนะคะ เมย์ก็ขอโทษทุกคนค่ะที่ทำผลงานได้ไม่ดีค่ะ แต่ว่าเมย์ก็จะทำพัฒนาตัวเองต่อไปแล้วก็ตั้งใจฝึกซ้อมค่ะ แล้วก็ส่วนรายการต่อไปของเมย์ก็จะเป็นการแข่งขันชิงแชมป์ประเภททีมอะค่ะ แต่ว่าตอนนี้อยู่ในช่วงที่เมย์ก็พยายามพักผ่อนเยอะๆแล้วก็พยายามรักษาสภาพร่างกายตัวเองค่ะ ก็ไม่อยากให้ทุกคนเสียใจนะคะ ก็อยากให้ทุกคนเชียร์เมย์ต่อไปค่ะ แล้วก็พี่ๆนักกีฬาคนอื่นด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
เชียร์ต่อแน่นอนค่ะคือน้องเมย์ก็กรำศึกหนักนะสามอาทิตย์ติดต่อกันแล้วก็คว้ามาได้สามแชมป์
ครับ
พอมารายการนี้ที่น้องเมย์เคยเป็นแชมป์แน่นอนมันก็อาจจะมีผลกระทบเรื่องของร่างกายน้องเมย์บอกฝากขอโทษแล้วก็ฝากเชียร์น้องเมย์ต่อไปด้วย
แพ้ชนะเป็นเรื่องธรรมดา
ค่ะ
คนไทยทั้งประเทศให้กำลังใจเหมือนเดิมนะครับที่ต้องให้กำลังใจคู่อื่นๆนะครับอย่างเช่นหญิงคู่ปอป้อซับซิรีแต้รัตนชัยนะครับลงคู่กับน้องเอิร์ธพุทธิตาสุภจิรกุลนะครับคู่มืออันดับสิบแปดของโลกเมื่อวานนี้นะครับก็ชนะคู่ปรับจากอินโดนีเซียผ่านเข้าสู่รอบแปดคู่สุดท้ายพร้อมตั๋วไปโอลิมปิกเรียบร้อยนะฮะแล้วก็เป็นครั้งแรกของทั้งคู่ด้วย
โอ้ยินดีด้วยปอปอกับน้องเอิร์ธนะคะ
ส่วนคู่ผสมก็ต้องให้กำลังใจนะครับอาร์ตบดินทร์อิสระกับเอ็มสาวิตรีอมิตรพ่ายอันดับสิบเจ็ดของโลกเมื่อวานนี้ก็ชนะคู่มืออันดับห้าของโลกจากจีนไปหลังจากที่คู่แข่งถอนตัวจากอาการบาดเจ็บก็ผ่านเข้าสู่รอบแปดคู่สุดท้ายแบบสบายๆพร้อมกับตั๋วไปโอลิมปิกครับ
อืมสรุปทีมแบดมินตันไทยเราคว้าโควต้าเพิ่มในโอลิมปิกเกมส์ที่บราซิลสามประเภทด้วยกันนะคะ
ก็คือชายเดี่ยวซุปเปอร์แมนบุญศักดิ์พลสนะนะครับหญิงคู่ปอป้อกับเอิร์ธพุทธิตานะครับแล้วก็คู่ผสมอาร์ตบดินกับเอ็มสาวิตรีที่ได้ไปอยู่แล้วนะครับรวมทั้งหมดเป็นสี่โควต้าของทีมนักตบขนไก่ไทยครับ
คือพอไปรวมกับของน้องเมย์ก็เลยกลายเป็นสามบวกหนึ่งเราก็เลยได้ไปสี่ค่ะสี่โควต้านะคะเดี๋ยวเชียร์กันในช่วงเดือนสิงหาคมค่ะ
สี่โควต้าครับ
สำหรับการแข่งขันโอลิมปิกเกมส์นะคะที่บราซิลค่ะท่านนายกรัฐมนตรีเมื่อวานนี้ผ่านพลตรีสรรเสริญแก้วกำเนิดโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีค่ะหลังผลการแข่งขันนะคะท่านนายกบอกว่าฝากให้กำลังใจน้องเมย์ด้วยรวมถึงนักกีฬาแบดมินตันร่วมทีมคนอื่นๆไม่ว่าจะเป็นซุปเปอร์แมนบุญศักดิ์น้องแนทนิชาออนนะคะถึงแม้ว่าจะแพ้คู่แข่งแต่นายกรัฐมนตรีก็ขอให้นักกีฬาทุกคนโดยเฉพาะน้องเมย์มุ่งมั่นต่อไป
บราซิล เพราะว่าการแพ้ชนะเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้เสมอนะครับการรักษาแชมป์เนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่ยากสำหรับผู้ชนะจึงอยากให้มีกำลังแรงใจสู้ต่ออย่าเพิ่งไปท้อถอยและให้ระลึกไว้เสมอว่าคู่แข่งขันจากทุกประเทศคือเพื่อนของเราก็ขอให้ทุกคนทำหน้าที่ของตัวเองอย่างเต็มที่แล้วก็มองไปข้างหน้าครับ
เชียร์กันต่อนะคะ